อ๋อ
อืมนะคะไม่จะ
คือ ไม่ได้หมายความว่าแหมต้องกล้วงเข้าไปหรืออะไร
อ่าถูกนะคะ บางคนเข้าใจผิดเวลามีตกขาวพูดตรงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนชอบทำความสะอาดภายในช่องคลอด
ค่ะ
หรือไปซื้อน้ำยาสวนล้างช่องคลอดมาทำ
อ๋อ
นะคะ บ่อยมากที่คนไข้ชอบทำอย่างนี้โอ๊ยตกขาวเยอะสวนล้างสวนไปสวนไป
ค่ะ
อย่างกลับไปจุดเริ่มต้นค่ะ ช่องคลอดเรามีแบคทีเรียที่ดีอยู่เป็นทหารป้องกัน เมื่อไหร่คุณฆ่าแบคทีเรียพวกนี้หมดจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ อืม
อืม
พวกนี้ก็จะก็กลายเป็นแบคทีเรียที่ไม่ดีก็จะเข้ามาได้
อ่าใช่ เชื้อโรคต่างๆก็มาแล้วค่ะ
ค่ะ
บุกบ้านบุกเมืองหมดแล้วค่ะอืม
ค่ะ คำถามท่านต่อมานะคะหลังมีรอบเดือนจะมีตกขาวออกมาใสๆแต่ว่าออกเหมือนเลือด
อืม อืม อืม
ถือว่าผิดปกติไหมไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่คันด้วยค่ะ
ตกขาวใสๆแต่เป็นเลือด
ออกมาเหมือนเลือดอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเพราะว่าหลังมีรอบเดือนใหม่ๆยังไม่หมดดีหรือเปล่า
อาจจะ คำถามยังไม่เคลียร์หรือเปล่า อ่า ถ้าบอกว่าลักษณะบอกว่าหลังเมนหมดใหม่ๆ แล้วยังมีเลือดออกอีก
ค่ะ
ถ้าภาษาแพทย์คือ spotting คือยังมีกระปิบกระปอยอีกสักสองสามวัน
ค่ะ
แล้วหายก็ยังถือว่าปกติค่ะนะคะ
อืม
อืม
อีกท่านหนึ่งอายุสามสิบสี่ปีค่ะสามสิบสี่ปีบอกว่าเดือนที่แล้วมีรอบเดือนเมื่อวันที่สิบเอ็ด
อืม
อีกเดือนมาวันที่สิบอยากทราบว่าเดือนนี้จะไปตกวันที่เท่าไหร่จะสามารถมีลูกได้ไหมเพราะว่าอยากมีลูกมากร่างกาย อะไรนะคะแข็งแรงสมบูรณ์ดี
อืมนะคะแค่คำถามแรกก็รู้แล้วว่าเป็นคำถามของคนมีบุตรยาก
นี่ นี่คือ อ๋อ
นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้า
คือ จริงๆถือว่าปกติไหมคะเดือนที่แล้วมาวันที่สิบเอ็ดเดือนนี้มาวันที่สิบ
ก็มันคาดเคลื่อนนิดหน่อยอย่างที่บอกบวกลบไม่เกินเจ็ดวัน
ค่ะ
แต่ว่าคุณจะคาดเดาว่าเดือนหน้าคุณจะมาวันไหน
ค่ะ
เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่ามันเป็นร่างกายของคุณเองแต่ในคนบางคนที่ประจำเดือนฉันมาเป๊ะ
ค่ะ
คือนับสามสิบวันมันก็สามสิบ
ค่ะ
คุณก็จะบอกได้ค่ะว่าเดือนหน้าเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้ชัวร์สำหรับการมีบุตรนะคะ
ค่ะ
เรามี test เยอะแยะค่ะ
จริงๆเราสามารถไปปรึกษาแพทย์ได้ใช่ไหมคะเรื่องนี้
มันมี ถูกค่ะมันก็จะมี test ตัวไข่ตก
ค่ะ ค่ะ
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ test จากปัสสาวะก็จะบอกได้ว่าวันเนี้ยวันไข่ตกวันดี คุณควรไปมีเพศสัมพันธ์และสามารถมีบุตรได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋ออีกท่านหนึ่งเพิ่งคลอดบุตรมาได้สามเดือนค่ะและปรากฏว่ามีติ่งเนื้องอกออกมาเป็นยาวๆที่ช่องคลอดไปจี้แล้วแต่ไม่หายมียาทานไหมคะไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว
อืม ต้องถามว่าไอ้ติ่งเนื้องอกนั้นมันคืออะไรอะค่ะ
ค่ะ
เออเพราะว่าบอก มันเป็นคำถามที่กว้างอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าติ่งเนื้องอกที่ช่องคลอด
ค่ะ
นะคะ หมอไม่มั่นใจว่าเป็นจากช่องคลอดหรือติ่งเนื้องอกออกมาจากปากมดลูก หรือว่าอย่างไร
ค่ะ
หรือว่าเป็นติ่งที่มันอยู่ภายนอกแล้วเห็น
ค่ะ
นะคะ อันนี้ อยากให้ถามหมอที่ตรวจดีกว่าค่ะ หมอยังให้คำตอบตรงนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
อีกท่านหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะเป็นตกขาวบ่อยมาก
อืม
แล้วก็มีอาการคันๆมากด้วย
อืม
แล้วก็ตกขาวเนี่ยจะมีสีขุ่นๆ ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์กับสามีก็จะคันมากสามีก็จะคันไปด้วย
อืม
เป็นเพราะอะไรอันตรายไหมไปรักษากับหมอได้ยังไงคะ
อืม
อืม
ถ้าให้เดา น่าจะเป็นเชื้อรานะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตกขาวที่คันนะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ที่เป็น
อันนี้เกิดจากตัวหญิงหรือชาย ทำไมถึง
สตาร์ทน่าจะเป็นหญิง
อ่า ค่ะ
นะคะ อย่างที่บอกเรื่องของเชื้อราไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
มาจากสาเหตุดืดๆอย่างที่บอกมาร่างกายเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีเชื้อราในช่องคลอดผู้ชายมีโอกาสมีอาการได้ พอมีเพศสัมพันธ์เขาก็จะคันเขาก็จะคันได้ค่ะ
สามารถติดต่อได้เหรอคะ
ก็เหมือนเราไปสัมผัสตัวเชื้อราโดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายก็จะสังเกตได้ว่าจะอาจจะมีจุดผื่นแดงคันขึ้นมา แต่ผู้ชายง่ายค่ะ คือเขาทำความสะอาดภายนอกได้ง่ายกว่าเรา
ค่ะ
อย่างผู้หญิงเนี่ยคือไม่สามารถทำความสะอาดภายในได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื้อรามันก็จะยังคงอยู่และนานนะคะ
ค่ะ
แนะนำว่าควรจะไปตรวจและทานยาค่ะ
ทานยาแล้วต้องรอให้อาการหายก่อนหรือเปล่าถึงจะมีอะไรกับสามีได้ อ่า
อืม อันนั้นก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าสามีมีอาการเยอะจริงเราก็อาจจะให้ครีมหรือให้ยาไปใช้ร่วมด้วยได้
ค่ะ
นะคะ
อีกท่านหนึ่งนะคะ ก่อนและหลังมีเพศสัมพันธ์ มีตกขาวเป็นน้ำขาวๆใสๆนะคะ
อืม
แล้วก็ก่อนมีรอบเดือนก็เป็นเหมือนกัน จะเป็นอันตรายไหม
ถ้าเป็นอย่างที่บอก ถ้าเป็นน้ำใสๆ ไม่มีกลิ่น ไม่มีคัน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อีกท่านหนึ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะคะ รอบเดือนมาแค่ สองถึงสาม วัน
อืม
แล้วก็มีตกขาวเป็นระยะระยะเป็นสีเหลือง
อืม
ผิดปกติไหม
สีเหลือง อื
อาจจะขุ่นนะคะ
ม
ประมาณว่าเป็นเป็นแบบไม่ได้ใสอย่างอย่างปกติ
ขุ่นแล้วหายได้เองเป็นไปตามรอบเดือนอาจจะอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มั่นใจอาจจะต้องมาตรวจนะคะ
ค่ะ
อืม
ในช่วงตั้งครรภ์เป็นตกขาวเยอะมาก
อือฮึ
ปกติแล้วคนตั้งครรภ์จะเป็นเยอะไหมคะ
อ่า ปกติคนตั้งครรภ์จะมีมูกค่อนข้างเยอะขึ้น เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนภายในร่างกายนะคะ
ค่ะ
อ่า คนท้องจะบอกได้เลยว่าจะแฉะอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญคือชื้น
อย่างนี้คนท้องจะเป็นต้องใช้พวกแผ่นอนามัยหรือพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เนื่องจากว่า เอ่อ ถ้าให้ง่ายใช้ไหมไม่แนะนำเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนึ่งคนท้องอ้วนขึ้นแน่ๆ
ค่ะ อ๋อ
บอกได้เลยว่าในคนที่เคยผอมๆพอท้องปุ๊บขาก็จะใหญ่ขึ้น ตรงบริเวณนั้นก็จะเกิดการอึดอัด
ค่ะ
ถูกไหมคะนึกนึกถึงคนอ้วน
อ๋อ ค่ะ
เกิดการอับชื้นได้ง่ายนะคะ ภาวะเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายจะทำให้ช่องคลอดมีมูกที่เยอะ
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะและแฉะจริงๆ และในคนท้องที่เจอได้บ่อยคือจะเป็นเชื้อราได้บ่อยค่ะนะคะ ก็ตั้งต้นจากฮอร์โมนเปลี่ยนตั้งต้นจากความว่าที่เนื้อเราเยอะขึ้นเหงื่อออกง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อับชื้นง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็เจอได้
ค่ะ ท่านนี้บอกว่าช่วงตั้งครรภ์นะคะ เป็นตกขาวเยอะมากจนต้องใช้ยาเหน็บ
ใช่
และแต่ว่าภายหลังคลอดบุตรจนลูกอายุเจ็ดเดือน รอบเดือนก็ยังไม่มาเลยค่ะ เป็นเพราะอะไร
อ๋ออันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าต้องถามว่าคุณยังให้นมบุตรไหม
ค่ะ
นะคะ ถ้าในเคสที่ยังให้ลูกทานนมแม่
ค่ะ
สามารถไม่มีเมนได้ไปจนเป็นปีอะค่ะ ถ้าให้นมแม่อย่างเดียว มันเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายที่กดฮอร์โมนนะคะก็คือไข่จะยังไม่ตก
ค่ะ อืม
เมนคุณก็จะยังไม่มา เมื่อไหร่ให้หยุดให้นมบุตรแล้ว เมนก็จะมาค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี เคยทำแท้งมา สามถึงสี่ ครั้ง เวลาเป็นรอบเดือนเนี่ยมักจะปวดท้อง ต้องทานยาแก้ปวดรอบเดือนทุกครั้ง
อืม
ทานบ่อยๆอันตรายไหม
อื
การที่ไปทำอย่างนี้มาถือว่ามีผลไหมคะ
ม มีผลถ้าคุณทำแท้งแบบผิดกฎหมายพูดง่ายๆทำแท้งเถื่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะและไม่รู้ใช้อุปกรณ์อะไร
ค่ะ
มีการติดเชื้อหลังการทำแท้งไหม
ค่ะ
มดลูกคุณอยู่ในเกณฑ์ดีหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยพอไปทำแท้งเถื่อนปุ๊บเกิดการอักเสบเรื้อรังของตัวมดลูกของคุณคุณก็อาจจะมีปวดท้องน้อยเรื้อรังได้บ่อยๆบวกไปถึงปวดท้องเมนที่มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้
มาจาก
อย่างที่บอกนะคะคือมดลูกมันอักเสบมาเหมือนในกรณีที่คุณเป็นแผลเป็นนะคะคุณไปอุบัติเหตุมาเป็นแผลเป็นนูนคุณก็จะยังรู้สึกเจ็บๆอยู่ตรงแผลเป็นคุณอยู่ตลอดเวลาถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
อืม ค่ะ คือจะเป็นไปตลอดเลยไม่มีวัน
ก็จะเป็นไปตลอดนะคะแก้ยากค่ะตรงจุดนี้แก้ค่อนข้างยากนะคะอืมคำถามที่ว่ากินยาบ่อยๆเป็นอะไรไหมถามต้องถามว่าคุณกินยาอะไร
ค่ะ ค่ะ ยาสมมติว่าเป็นยาแก้ปวดท้องเมนประจำอ่า
ธรรมดากินเยอะไหมถ้าคุณกินทุกสี่ชั่วโมงกินไปห้าวันถือว่าเยอะนะนะคะ
ค่ะ พวกนี้มีผลข้างเคียงไหมคะ
ผลข้างเคียงถ้าเบสิกสุดก็คือกัดกระเพาะนะคะคุณอาจจะเป็นแผลในกระเพาะตามมานะคะแต่ถ้ากินแค่วันเดือนหนึ่งเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยหมอเฉยๆค่ะนะคะถ้ากินพาราเซตอย่างเงี้ยเราก็กินได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ปิด อ่า จะมีอาการปวดมดลูกทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ เป็นเพราะอะไรจะเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า
อืมคำถามที่สองกันค่ะเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูก
รู้ได้ไงว่าอาการปวดมดลูกทุกครั้ง <laughs> ที่
ก็อย่างที่บอกไงคะคนไข้ส่วนใหญ่คำถามแรกคือฉันเป็นมะเร็งหรือเปล่าที่กังวลใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ตอบคำถามไม่เหมือนค่ะไม่น่าจะเป็นสาเหตุจากมะเร็งคำถามที่สองคือว่าปวดเพราะอะไรนะคะการปวดมดลูกเวลามีเพศสัมพันธ์เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะอาจจะคุณมีก้อนในมดลูกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มีซิสไหมมีพังผืดภายในหรือเปล่าพอไปเกิดการยืดขยายหมายถึงไปการขยับคุณก็จะปวดนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้แนะนำให้ไปตรวจเพิ่มเติมค่ะแต่ว่าถ้าให้กังวลว่าเป็นมะเร็งไหมมะเร็งจะไม่มาด้วยปวดเวลามีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อีกท่านหนึ่งอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะเป็นรอบเดือนแล้วปวดท้องมาก
อืม อืม
แล้วก็มีประจำเดือนมามาก เหมือนผิดปกตินะคะเสี่ยงต่อมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า
อืม
ทุกคนจะกลัวมะเร็งซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ใช่จะเป็นคำถามเดียวกันนะคะก็คือประจำเดือนมามากสามารถเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอาการนำของมะเร็งปากมดลูกได้เหมือนกันค่ะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าเป็นนะคะการจะมีตกขาวที่เปลี่ยนแปลงไปจะมีเลือดออกผิดปกติที่ช่องคลอดถ้าเป็นมากกว่านั้นก็อาจจะมีปวดท้องอะไรตามมาถ้าก้อนมันใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนมากกว่าค่ะนะคะก็คือเป็นจากตัวมดลูกนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าก็คงต้องไปตรวจค่ะแต่ว่าเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกไหมลักษณะยังไม่ค่อยเหมือนค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะถ้าคุณเช็คอยู่ประจำก็คงไม่ไม่ไม่ก็คงตอบคำถามได้
ค่ะ ท่านต่อมาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
อืม
มีอาการปวดบริเวณปีกมดลูก
อืม
อันนี้ทราบด้วยว่าปวดที่ปีกมดลูกนะคะ แล้วปวดเมื่อยในช่วงล่างร้าวมาจนถึง
หลัง
หัวใจ เป็นเพราะอะไรคะ บอกว่าปวดเมื่อยในช่วงล่างร้าว